พวกเราเคยมีอาการนี้ไหมครับ ร้อนวูบวาบอั้นปัสสาวะไม่ค่อยจะอยู่ ประจำเดือนมาไม่สม่ำเสมอ ปวดประจำเดือน ทั้งหมดนี้นะครับ เป็นงานวิจัยของ The Journal of Dietary Supplement ของประเทศสหรัฐอเมริกา สาเหตุมาจากความไม่สมดุลของฮอร์โมนเพศครับ สิ่งที่สามารถที่จะเป็นตัวช่วยพวกเราได้ก็คือ AOVA Grape Seed ใน AOVA Grape Seed เนี่ยมี Grape Seed บวกด้วยตังกุย ซึ่งจะช่วยแก้ปัญหาในการปรับสมดุลของฮอร์โมนเพศหญิง และเรายังมีในส่วนของเห็ดหูหนูขาวนะฮะซึ่งช่วยในแง่ของผิวพรรณและ Abalone Powder ซึ่งมีคอลลาเจน มีคอนดรอยตินนะครับในกรณีที่เรามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความสมดุลของฮอร์โมนต่างๆ สักพักหนึ่งจะมีปัญหาเรื่องผิวพรรณเหี่ยวย่น ตรงนี้จะช่วยเสริมกันได้ ตังกุยเนี่ยนะครับ เปรียบเสมือนยาอายุวัฒนะของจักรพรรดินีของประเทศจีนเลยครับ ดังนั้นทั้งตังกุยและ grape seed จึงเป็นการรวมกันของศาสตร์ที่จะควบคุมสมดุลทางเพศทางตะวันออกและตะวันตกร่วมกัน ตรงนี้รวมอยู่ใน AOVA Care Grape Seed ครับ